มาดูกันในส่วนของร้านค้าต่างๆนะครับที่มีการจำหน่ายบุหรี่นะครับแล้วก็ยาเส้นทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้เนี่ยทางกรมควบคุมโรคนะครับมีการแจ้งออกมาแล้วว่าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับร้านค้าปลีกบุหรี่ยาเส้นทุกแห่งทั่วประเทศต้องติดแสดงสื่อว่ารณรงค์ลดละเลิกการสูบบุหรี่แล้วก็ยาเส้นณจุดขายนะครับ นายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรอธิบดีกรมควบคุมควบคุมโรคนะครับกล่าวว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันที่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการแสดงสื่อรณรงค์เพื่อการลดละเลิกการบริโภคผลิตภัณฑ์ยาสูบบริเวณสถานที่ขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมีผลบังคับใช้เป็นวันแรก ซึ่งตัวกฎหมายฉบับนี้นะครับมีการกำหนดให้ผู้ประกอบการร้านค้าที่ขายที่ขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบทุกประเภทนะครับจะต้องมีการติดสื่อรณรงค์เพื่อการลดละเลิกการสูบการบริโภคยาสูบขนาดไม่น้อยกว่า เจ็ดคูณยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรในบริเวณที่เปิดเผยสามารถมองเห็นได้ชัดเจนตลอดเวลาทำการอย่างน้อยหนึ่งจุดณสถานที่ขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบเพื่อสร้างความตระหนักรู้เท่าทันโทษพิษภัยอันตรายจากผลิตภัณฑ์ยาสูบให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชนได้รับทราบก่อนตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ยาสูบณสถานที่ขายด้วยนะครับ ทั้งนี้ผู้ประกอบการร้านค้าปลีกที่ขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบสามารถขอรับสื่อรณรงค์ เลิกบุหรี่เพื่อคนที่คุณรักเพื่อนำไปติดแสดงบริเวณสถานที่ขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบได้สองช่องทางได้แก่สื่อพร้อมใช้งานโดยสามารถรับได้ที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ทุกแห่งทั่วประเทศหรือว่าดาวน์โหลดสื่อได้นะครับที่เว็บไซต์ของกองกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับเป็นหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับผู้ขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบที่ฝ่าฝืนนะครับไม่ยอมติดแสดงสื่อรณรงค์ตามที่กฎหมายกำหนดครับมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทตามมาตรา สามสิบหก วรรค สาม พระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่กรมควบคุมโรคโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า สอง ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า สอง ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องทำตามกฎหมายนะครับในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับก็ไปดำเนินการให้เรียบร้อยครับ